กับผม
นะ
พันเอก
ในโรงพยาบาลค่าย
มาถวาย สมเด็จ
สมเด็จ
พระพุทธยอดฟ้า
พระพุทธยอดฟ้า
จังหวัดร้อยเอ็ด
จังหวัดร้อยเอ็ดเลย
ครับ
โอ้
พันเอกนายแพทย์
พันเอกนายแพทย์
สุรชัย
สุรชัยรัศมี
รัศมีทิวานนท์ผู้อำนวยการโรงพยาบาล
เรือน ผู้ดูแลโรงพยาบาล
และนางคลาวเดีย
และ
ภริยาถวาย
ถวาย
ครับ
เอาตอนนั้นละเข้าใจ เอามีอะไรว่ามา มา ก็ท่านนี้เห็นเตรียมที่จะรอดูอยู่ บอกว่ามาขึ้นเวทีต่อยเลยวะ อย่าไปรออะไรวะ มันจะตายแล้วถ้าพูดกับคนมันเบื่อ ก็เลยพูดตลกไปอย่างนั้นแหละ ไหนมาจากทางไหนกันบ้างอ่ะเนี่ยมา อันนี้มาจากอะไรกันบ้างเนี่ย เหรอ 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 โอ้ร้อยเอ็ด
เป็นโรงพยาบาลทหารครับผมเป็นโรงพยาบาลทหารครับผม
เหรอ โอ้ มีโรงพยาบาลร้อยทหารร้อยเอ็ดก็มีเหรอ เฮ้ยเราไม่ทราบ
ค่ายสมเด็จเจ้าค่ะ
เดี๋ยว เฮ้โอ้ผู้ราชการโรงพยาบาล ร้อยเอ็ดนะ โอ้ เราก็ไม่ทราบนะ โรงพยาบาลร้อยเอ็ด102โรงพยาบาล โรงพยาบาลร้อยเอ็ด102ก็มันมีหนึ่งมันต้องมีสองอะไร ร้อยเอ็ด102เลย เอาอยู่แล้ว เอาละพออยู่แล้ววาง มาจากร้อยเอ็ดเหรอ มาจากร้อยเอ็ด อ๋อ ลืมเลย อ่านแล้วก็ลืม โรงพยาบาลค่ายสมเด็จ พระพุทธฟ้าจังหวัดร้อยเอ็ดอ๋อ พันเอกนายแพทย์สุรชัย เป็นทั้งพันเอกเป็นทั้งนายแพทย์ด้วยนะหลายอย่าง ไม่ไปขโมยหาแม่บ้านมาเลยว่า มีทั้งพันเอกทั้งนายแพทย์ด้วยเดี๋ยวมีทั้งตัวจริงมีทั้งตัวปลอมแฝงก็มาเลย เราไม่อยากเชื่อคนนะคู่กันเนี่ยเผลอไม่ได้เข้าใจไหมอ่ะ เผลอเป็นติดมาข้างหลังเลยทันที ตอนนี้เอาไฟเผาทางนี้ทางนี้ก็ร้องแว่ว่าแว่มาเกิดเรื่องอะไรแล้วไม่มีอะไรแล้วคือเก็บนั้นไว้ในกระเป๋าเสีย ออกไปก็เอาออกโชว์นี่ มาแล้วเสือแต่ โรงพยาบาล ทางโรงพยาบาล วันนี้รู้สึกหนาวหนาวกลางวันก็ห่มผ้าเนี่ย ไปห่มผ้ากลางวัน เมื่อวานก็ไม่เท่าไหร่วันนี้รู้สึกเริ่มหนาวขึ้นหนาวขึ้น ขอให้ทราบทั่วกันนะ เราจะมีหน้าที่การงานยศถาบรรดาศักดิ์สูงต่ำขนาดไหนก็ตาม อย่าลืม ธรรมคือพุทธศาสนา ให้ติดอยู่ภายในจิตใจ พุทธศาสนาเป็น คำสอน ของท่านผู้เลิศเลอแปลออกแล้ว ให้เรานำไปปฏิบัติ เวลาฟังก็ให้ตั้งใจฟัง ตั้งใจฟังแล้วก็จดจำเอาไปปฏิบัติตามบ้านตามเรือนตามวัยของเราเพศของเรา พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่เลิศเลอ คือเป็นศาสนาของท่านผู้สิ้นกิเลสเรียบร้อยแล้ว ศาสนาอื่นใดก็ตาม ไม่ได้ดูถูกพูดเอาหลักความจริงมาพูด เจ้าของศาสนามีกิเลสมีกิเลสแต่พระพุทธเจ้าที่เป็นเจ้าของศาสนาเป็นผู้สิ้นกิเลสแล้ว ความสิ้นกิเลส ตัว หลอกลวงป้นปี้นะคือกิเลสนั่นแหละ สิ้นจากใจแล้วจึงไม่มีคำว่าหลอกลวงต้มตุ๋นผู้ใด คือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ขอให้พากันนำไปประพฤติปฏิบัติ มัน จะได้มีความซื่อสัตย์สุจริตต่อความสัตย์ความจริง คนเราไม่มีความสัตย์ความจริงก็คือไม่มีศีลมีธรรม นั่นก็เท่ากันกับ สัตว์นั่นแหละเป็นแต่เพียงไม่มีหาง แต่สัตว์บางประเภทเขาไม่มีหางนะมันก็เป็นไปได้นะ ให้ระวัง ทุกคน อันนี้มาวันไหนมันว่างบ้าง ควรที่จะเข้าที่สงบอบรมจิตใจตัวดีตัวดิ้นคือใจ ตัวนี้ตัวคือตัวขนองตัวพาเราเสียคือใจตัวนี้เอง ถ้ามีสติธรรมปัญญาธรรมเข้าครอบมาแล้วมันจะไม่ดีดไม่ดิ้น จะไปด้วยความสงบเย็นใจ คิดอ่านไตร่ตรองอะไรซะก่อนค่อยทำลงไป ดังที่ท่านว่านิสัมมะกรณังไสโย ให้พิจารณาไข้ครวญก่อนแล้วค่อยทำค่อยพูดนั่นท่านบอกว่าอย่าทำพรวดพลาดไม่เหมาะสม นี่เราก็เหมือนกันเป็นลูกชาวพุทธให้มีกฎมีเกณฑ์บังคับตัวเอง เครื่องหมายของชาวพุทธให้มีในตัว คือมีคำสัตย์คำจริงมีข้อบังคับ มีการคัดเลือกกิริยาอาการของยาของเราที่จะแสดงออกอันไหนผิดหรือถูกประการใดมีสติปัญญาใคร่ครวญก่อนแล้วค่อยแสดงออกไปไม่ค่อยผิดพลาด แม้จะผิดก็ไม่มากนักนะ ไม่ได้เหมือนคนที่บ้งเบ้งบ้งเบ้งเลยนะปากเปาะปากบอน ไปที่ไหน หัว คนปากบอนเป็นไงถ้ามาอยู่ต่อหน้าต่อตาก็หวานน้ำอ้อยน้ำตาล500สวนก็สู้ไม่ได้นะถ้าออกไปแล้วเนี่ยนี่ขมเนี่ย อะไรพวก เขาเรียกนวายนะวายนะ500สวนก็สู้ไม่ได้อีกเหมือนกันอย่าให้เป็นอย่างนั้นนะ ให้พากันรักตัว รักธรรมการปฏิบัตินี่เห็นไหมท่านบวชมานี่อย่างหลวงตานี่บวชมาได้70 กว่าปีแล้วอุตส่าห์พยายามรักษา นี่แหละมันจะไม่ยากอย่างไงงานการอะไรของเรามันยากทั้งนั้นแหละนะเนี่ยมันไม่ยากตั้งแต่ทำอะไรหอมหอมหวานหวานเอามาชิมดูสินะชิมไปชิมมาหมดถ้วย <laughs> เขาใช้ไหมอันนั้นนะ ทุกอย่างเราต้องได้พิจารณา ให้เป็นที่ร่มเย็นกับเราด้วยความประพฤติของเราที่คิดเรียบร้อยแล้วค่อยแสดงตัวออกไปนั่นดี ไม่ใช่พูดพลาดพูดพลาดเป็นนิสัยพูดพลาดไม่ดี พูดพลาดกับผิดพลาดมันเหมือนกันนะไปด้วยกัน พอพูดพลาดแล้วก็ผิดพลาด ให้ใช้ความคิดความอ่านซะก่อนนะ นี่ตะกี้นี้พูดถึง มาถ้าว่ามาหาเจ้าของถึงการบวชนี่ก็ฝึกทรมานเจ้าของมาตั้งแต่วันบวชจนกระทั่งป่านนี้จะไม่ยากยังไง เข้าแรงแกงร้อนเขากินกันในตลอดคือว่าเอาไอ้นั่นไอ้น้ำบ้ามาแฝงแบบนี้เขากินกันเท่าไหร่ เราก็มีปากมีท้องเหมือนกันทำไมจะไม่อยากกับเขาล่ะแต่ก็ไม่กินเข้าใจไหมล่ะมันยากขนาดไหนไม่กินมันขัดต่อหลักธรรมหลักวินัยซึ่งเป็นธรรมชาติที่เลิศเลยยิ่งกว่า แผ่นฟ้าแผ่นดินนี่แล้วเราต้องเคารพ เราไม่ทำสุ่มสี่สุ่มห้านี่เมื่อเรามีศีลมีธรรมเป็นลูกชาวพุทธควรจะพิจารณาเรื่องตัวเองกิริยาอาการที่แสดงออกนั้นน่ะมันถูกต้องหรือไม่ หรือมันขัดข้องกับอะไรผู้ใดบ้าง ก็อย่าทำ คนเราก็อยู่ด้วยกันเป็นผาสุกเฉพาะอย่างยิ่งสามีกับภรรยานี่เป็นตัวกรรมตัวเวรนั่นแหละให้ไปหอมหวานด้วยกันสัก 2-3 วันต่อไปก็ อันที่หอมหวานด้วยกันนะคือไปเรียนวิชาอะไรไม่รู้เนี่ย ออกมาเนี่ยเหมือนหมากัดกันก็แสดงว่านั่นคือวิชาหมาเข้าใจไหมล่ะอย่านำมาใช้ให้มีความซื่อสัตย์สุจริตต่อกัน ผัวไปไหนเมียไปไหนให้ตายใจตายใจด้วยความมีศีลธรรมแล้ว กาเมสุมิจฉาจาร นี่ท่านว่าอันนั้นนี้ขัดมากทีเดียว โทษศีลข้อนี้ขัดมากที่สุดเลยอย่านำมาเผาบ้านเผาเรือนเผาครอบครัวเย้าเรือนผัวเมียเจ้าของ ให้มีความซื่อสัตย์สุจริต ต่อกันนะไปไหนเย็นใจเย็นใจถ้าทำเข้าที่ตรงไหนเราจะเย็นใจนะถ้ากิเลสเข้าแทรกตรงไหนแล้วจะเป็นฟืนเป็นไฟขึ้นมาไม่เราก็คนอื่นเนี่ยเรานั้นเพลินตัวแต่คนอื่นเป็นไฟจะตายถูกความเพลินตัวไปเผาออกให้พากันพิจารณานะ การ ทำความดีงามการรักษาตัวเองเป็นคนมีคุณค่า การทำลายตัวเองด้วยความประพฤติผิดศีลผิดธรรมนั้นเป็นการทำลายตัวเองลงโดยลำดับลำดาต่อไปหาคุณค่าไม่ได้ ตายแล้วก็จมนรก ท่านทั้งหลายยังไม่เชื่อพระพุทธเจ้าเหลือ ว่านรกมีจริง บาปมีจริงบุญมีจริงนรกมีจริงสวรรค์มีจริง พรหมโลกมีจริงนิพพานมีจริง ท่านผู้มาสอนเราเป็นผู้ครองนิพพานเรียบร้อยแล้ว เป็นโลกวิทูรู้แจ้งเห็นจริงทั้งเมืองผีเมืองคนนรกอเวจีสวรรค์ชั้นพรหม ไม่มีใครที่จะรู้แจ้งเห็นจริงยิ่งกว่าศาสดาองค์เอกนั่นนะท่านรู้แล้วท่านจึงมาสอนพวกเราดูแล้วเห็นแล้วอันนั้นเป็นพิษอันนั้นเป็นคุณอันนั้นเป็นไฟอันนี้เป็นน้ำให้คัดเลือกเพราะท่านไปสัมผัสมาแล้วดูมาแล้วโลกวิทูรู้แจ้งโลกผีโลกคนโลกทุกอย่างนั้นมาแล้วมาสอนพวกเราให้ฟังเราอย่าฟังตั้งแต่เราคนเดียวที่ทั้งหูหนวกทั้งตาบอด คนหูหนวกตาบอดมันจะไม่ฟังเสียงใครเลยแล้วโดนตั้งแต่ไม้ โดนขวากโดนหนามตกเหวตกบ่อก็คือคนตาบอดคือมันไม่คิดไม่อ่านว่าผิดว่าถูกและโดนตั้งแต่ความผิดอยู่เสมอให้อย่านำมาใช้นะให้พากันตั้งใจปฏิบัติต่อศีลต่อธรรมแล้วเย็นนะ ผู้ปฏิบัติต่อศีลต่อธรรมยากก็ยากเถอะนะผลที่เกิดมาจากการปฏิบัติดีปฏิชอบนี้เย็นตลอดเวลาเลย นั่นนายพากันจำมาอย่างที่พระท่านบวชเหล่านี้ท่านไม่ยากเหรอ ว่าไม่ได้ทำไร่ทำนาทำรั้วทำสวนแต่การบังคับตัวเองนี้ตลอดเวลา ไม่มีหน้าแล้งหน้าฝนนะ บังคับตัวเองตลอดเวลา จนกระทั่งตายไปด้วยความบังคับตัวเองเพื่อความดีทั้งหลาย เราก็มีการบังคับบ้างเวลามีการว่างก็เข้าศีลเข้าธรรมเวลาไปประกอบหน้าที่การงานก็ให้ไป กลับมาก็ให้ประกอบศีลประกอบธรรมเวลาจะหลับก็ให้มีอรหังสัมมาสัมพุทโธตีปากบ้าง กราบพระสวดมนต์ แล้วค่อยนอน เวลานอนก็ให้นึกถึงพุทโธศาสดาองค์เอกที่ภายในใจให้หลับกับพุทโธแหละดี อย่าให้ไปหลับกับความเพลิดความเพลินลื่นเริงบันเทิงเสียนะ ไม่มีอะไรละก็พูดให้ฟังตอนนั้นวันนี้พูดอยู่เรื่อยๆมาเรื่อยๆนะ แล้วก็พูดให้ฟังอย่างนี้แหละ แล้วมีหลายแห่งนะมาด้วยกันหลายจังหวัดนะมั้งฮะ มีหลายจังหวัดเลยมาด้วยกันเนี่ยวันนี้ หลวงตาวันนี้ไม่ค่อยได้พักละ หากงานนั้นงานนี้อยู่ตลอดเวลา แล้วก็ทนเอา อย่างนั้นแหละ ทนเอาเพื่อประชาชนที่เขาอยากได้ของดีของดีได้ศีลได้ธรรมก็แจกให้ ถึงจะลำบากขนาดไหนก็ทน อย่างที่เทศนาว่าการเนี่ยไม่ยากเหรอ มันยากจะตายไปนี่นะ แต่ท่านก็ทนเอาสั่งสอนเพื่อให้รู้ศีลรู้ธรรมเพื่อเป็นคนดีนี่นะ มันก็พูดเพียงเท่านั้นละแล้วมีอะไรข้องใจอะไรให้ว่ามา มันเหนื่อยแล้วนี่มันจะตาย ก็บอกให้ว่ามาว่างั้นนะ ถ้าไม่มีอะไรแล้วก็จะให้ศีลให้พรเท่านั้นละนะ นั่นละนี่ถ้าไม่มีแล้วให้ศีลให้พรครับ แล้วพรนะ อิชิตังปฏิตังตุมหังทิปเมวะสมิจตุ สาเพปุเรตุสังกปาจันโทปนารโสยถามณิโชติ ระโสยถาสัพพีติโย วิวาชันตุสัพพโรโค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทรสีลิสนิจัง วุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวาทานติ อายุวันโนโสขังภาลัง เอาละทีเท่านั้นละ ที่มาจากทางไหนกันบ้าง มาจากทางร้อยเอ็ดเลย นครปฐม มาจากนครปฐม นครปฐมแล้วก็เคยไปเทศแล้ว ตอนเทศช่วยชาติบ้านเมืองในจังหวัดไหนประเทศทั้งนั้นนะ นครปฐมก็เทศอยู่ที่หน้าพระเจดีย์นะ เราไปเทศ เนี่ยวัดป่าของนั่นอยู่นะ คือคนที่เขามาเกี่ยวข้อง จะเข้ามาถึงบริเวณนี้เท่านั้น มีบริเวณเตียงโล่ง สำหรับรับแขกรับแล้วแขกรับคนอยู่ไปมา เนี่ยวงเนี่ย วง ข้างในเป็นสถานที่ ทำงานของพระ เพราะสถานที่เดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนา พระท่านอยู่อย่างเงียบสงัด มีกี่องค์นี้มันต้อง40-50นะพระอยู่นี่นะไม่เห็นสักองค์คือท่านอยู่ในป่า ภาวนาเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนาอย่างนั้นตลอดที่บริเวณนี้รับแขกใครมาก็มาถึงแค่นี้ก็ให้ออกให้ออก สถานข้างในไม่ให้เข้าไปเพราะเป็นสถานที่ทำงานของพระ งานของพระคือการเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนา งานของพระญาติพวกโยมคือการ ขีดการเขียนการยุ่งเหยิงวุ่นวาย กี่ภาษาเรื่องงานของประชาชนเอาแน่ไม่ได้แต่งานของพระ ท่านเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนาไม่มากนะ ให้รักษาใจตัวมันดีมันดื้อ ให้อยู่ในความสงบพอสงบแล้วก็สว่างสวัยขึ้นในใจสงบมากเท่าไรเย็นมากเท่านั้นเย็นมากเท่านั้นก็จ้าขึ้นมาภายในใจ เดี๋ยวสว่างภายในใจพระอาทิตย์ร้อยดวงสู้ไม่ได้ นั่นแหละงานของพระ เวลาทำเสร็จแล้วเป็นอย่างนั้น เหนือนี่กว้างแล้วเนี่ย ในดงในป่ามีแต่ทำเล งานของพระท่านเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนา แล้วไม่ให้ใครเข้าไปเลยนะให้มาแค่นี้แค่ศาลาให้ออกเหนือบริเวณ มาแค่นี้ให้ออกให้ออก ข้างในท่านเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนา ตอนเราเข้าไปจิตเสมอท่านกำลังเดินจงกรมท่านก็หลีกหนี หรือถ้าเวลาท่านนั่งสมาธิก็ท่านก็รำคาญหรือไม่ดีอาจหลีกหนีก็ได้ ท่านทำจริงทำจังนะ งานของพระก็อยู่เพื่อครองมรรคครองผล เรื่องมรรคผลนิพพานเป็นของเล่นมาแล เลิศเลยสุดยอด พระพุทธเจ้า เป็นผู้ครองมรรคผลนิพพานแล้วนำผลและธรรมอันประเสริฐนั้นมาสอนพวกเรา ให้รู้จักและครองอรรถครองธรรมบ้างจะมีตั้งแต่ครองด้วยความโลภความโกรธราคะตัณหาอวิชชาหัวพันหัวใจทั้งวันทั้งคืนอยู่ยังนอนเป็นไฟนอนบางทีไม่หลับ นี่วิชาของกิเลสวิชาของธรรมระงับดับมันลงไปให้สงบเย็น เข้าใจเหรอ มาจากทางไหนบ้างเห็นมีเยอะ ฮะ
ร้อย
มาจากทางไหนบ้างมาจากทางเดียวฮะ
ร้อยเอ็ดครับ
ฮะ
ร้อยเอ็ดครับผม จากร้อยเอ็ดครับ
อะไร
จากจังหวัดร้อยเอ็ดเจ้าค่ะ
เหรอ
แล้วก็กรุงเทพแล้วก็นครปฐม
โอ้มาจากกรุงเทพ เรื่องนี้มันหูมันหนักเขามากนะ แต่เท่าไหร่มันยิ่งลึกแต่เท่าไหร่ยิ่งลึกใครพูดธรรมดาไม่ได้ยินเนี่ย มีแต่เหือเหือเลย ก็ไม่ได้ยิน
หมอหูคอ
แต่ก่อนก็หูดีเหมือนกันทั้งหลายเดี๋ยวนี้หูมันลึกลงไปเรื่อยๆแล้ว เหือเอาจะกลับก็อะไรเสียจะอะไรนะ แล้วก็
เป็นหมอหูคอจมูกค่ะ
เหรอ
หมอหูคอจมูกค่ะใช่ค่ะ
อะไรไหนว่าไง
ผมเป็นแพทย์ทางด้านหูคอจมูกด้วย
เหรอ
เป็นแพทย์ทางด้านหูคอจมูกด้วยครับผม
เป็นแค่
เบื่อหลวงตา
คอจมูกค่ะ
คือ
เป็นแค่ หูคอจมูก
จะได้ช่วยหลวงตาให้ได้ยินดีขึ้น
ฮะ ดีแล้วรักษาอย่างนี้ เราอยู่อย่างนี้ตาก็ได้เห็น หูก็ได้ฟังถ้าตาบอดหูหนวกแล้วไม่เป็นท่าอ่ะ เขาก็ได้ยินแต่เขาสอยกันอยู่ทางภาคอีสานเราเข้าใจด้วยกัน เขาว่าสอยสอยสอยพาลีหูอิซูใบหูใบหัวตาบอดเบนตดง่วงคุณหัว เข้าใจไหมคือตามันไม่เห็นมันก็ง่วงพื้นเลย ไม่ได้ ไปเจอตดเขา เข้าใจเปล่าใครจะเจอไม่ได้ตัวกัน ตั้งแต่ตาบอดมันยังงอกพุ่งงอก ก็แสดงว่า มัน ไม่รู้จะจ้างมาจากไหนสัตว์ตาแจกก็นี่ยาบ่ะ มันโดนจมูกเนี่ย มันมาหลายแห่งหลายแห่งนะไม่ใช่ไหมหลายจังหวัดอันนี้นครปฐมเหรอ
นครปฐม
ฮะ
อยู่นี่ครับผม
ฮะ
อยู่นี่ครับผม
นครปฐม
เป็นยังไงอ่ะฟังเทศของท่านบางทีอ่ะ
ดีครับ
เห็นกันในทีวีมันก็ออกเรื่อยนะ
ครับ
เจ้าของนอนอยู่ในเสื่อในหมอน แกไอ้นี่ลูกเขาออกทีวีเรื่อยใครเขาเห็นแต่อยู่ในทีวีเห็นแต่ในอะไรเขาว่าเรานอนอยู่เนี่ยลูกมันนี่มันออกไปทั่วประเทศอยู่เนี่ย
ครับผม ดูทีวีเจอปู่ประจำดูในทีวีนะครับ
วันนี้ ฮะ ไหน
เห็นหลวงตาประจำค่ะ
เขาบอกว่าดู
เห็นประจำเห็นประจำในทีวีเหรอ
ครับ ครับชอบฟังครับ
ฮะ
ชอบฟังหลวงตาพูดครับ หลวงตาสอนธรรมะให้ฟังและชื่นใจครับหลวงตา
ชื่นใจ
ครับลูกชายก็ชอบครับผม
ถ้า
เปิดฟังกันทุกวันเลยครับหลวงตา
ชื่นใจ ถ้าข้างหลังสอนเนี่ยเป็นยังไง
แต่ข้างหลังก็คือสัตว์
ถ้าข้างหลังจะมีมาแอบมาข้างหลังสอนจะว่าไง ทั้งหลังสอนไม่สอนธรรมดานะทั้งดื้อทั้งข่วน อันนี้ไม่เป็นไร ใครยังไม่เคยเห็นหลวงตาก็เห็นจ้ะ พอพูดอย่างนี้ก็ทำให้รู้ ว่าอยุธยา เขามา ห่างสักประมาณเท่าไหร่ รถตั้ง3 คันรถยักษ์รถบัสใหญ่มาแน่นสลา ต้นเหตุเขาก็จะพูดเป็นจริงหรือไม่จริงก็ทราบ เขาไปเที่ยวที่ไหนมาเขาก็ไม่บอกเขาบอกออกมาตั้งหน้ามาเยี่ยมมาดูหลวงตาเขาว่างั้น เพราะดูในทีวีหรือ อะไรก็ไม่ถนัดใจเลย แล้วอยากมาดูด้วยตา แล้วในทีวีเป็นยังไงโอ้ยน่าดูเข้มข้นเลย ว่างั้นน่าดูเข้มข้นเลยยังทางนี้ยังไม่ขึ้นเวทีก็นั่งเฉยอยู่เนี่ยเขาก็ไม่รู้ว่าทางนี้คือแชมป์ใหญ่เลย เข้าใจไหมแล้วก็พูดแล้ว อยู่ในระเบียบไงหูเข้มข้นมากเลยทั้งน่ากลัวทั้งอยากฟังอะไรบ้าง น่ากลัวก็น่ากลัวอยากฟังก็อยากฟังเมื่อมาดูที่เป็นไงก็เห็นสงบดีอยู่ตอนนี้ก็ยิ้มทำไมให้คอยดูหน้า ตอนนี้มันยังไม่ขึ้นเวที แล้วเดี๋ยวเอาไปเอามาซัดกันไปซัดกันมาซัดนี่ มัน นั่งดูไว้พอ คู่เขาดูคู่เขาดูไว้พอยืนดูลุมดูแล้วเป็นยังไงถึงได้ทำอย่างนั้นนะโอ้ยดูทางนั้นมันไม่เหมือนตัวจริง มันตัวจริงออกทุกแบบบ้าง แล้วเขากันดีเขามา ก็แบบนั้นนะพูดกับโลกมันต้องมีหลายแบบหลายฉบับ ก็รับข่าวสู่เรื่องกันกันเล่นกับเด็กเป็นอย่างเล่นกับผู้ใหญ่เป็นอย่างใช่ไหมล่ะ เราเล่นกับนักเรียนเป็นเล่นกับครูเป็นเล่นกับอาจารย์เป็นอย่างหนึ่ง เล่นกับด็อกเตอร์เป็นยังไงล่ะ จะติดหรือติดยังไงเราได้สองด็อกเตอร์ว่างั้น ด็อกเตอร์หนึ่งก็ได้อยู่ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงด็อกเตอร์หนึ่งก็มาได้อยู่ที่ มหาวิทยาลัยขอนแก่น เห็นอะไรถึงได้ด็อกเตอร์ไปก็เขาที่มันไปเทศ ที่มหาวิทยาลัยสักร้อยประเทศ เขาเลยให้ด็อกเตอร์ คบกันแล้วให้จริงๆนะแต่เครื่องอะไรว่าที่ว่าสักการะบูชา ยกท่านให้เป็นด็อกเตอร์สอนที่ไหนที่ไหนติดใจพอใจแล้วก็ แล้วเราจะทำได้ไหมนี่คนอื่นสอนเฉยแล้วพอใจฟังแล้วพอใจทำตามท่านไปแล้วอุกอักอึกอัก เครื่องขัดข้องเรียกว่าเครื่องขัดอึดอัดอึดอัดไม่สะดวก เวลาถ้าสอนว่าเวลาจะทำอย่างท่านมันทำยากเลยมันก็เครื่องก็ขัดอึดอัดอึดอัดนี่ เราก็ไม่ค่อยได้อยู่ละ เดี๋ยวมีธุระไปนั้นไปนี่อยู่ไม่ค่อยได้อยู่นะ101โอ้ยเลยไปกระทั่งถึง102จะว่า101เลย แค่101จะมาสู้แม่ เราเคยฟาดไปถึง102 103ด้วย
ต้องผ่าน101ก่อนนะ
ก็มันผ่าน101ไปจะไปเรียกว่ามันข้าม101ไปได้ไง ไปหมดทุกแห่งไป101 102 103ไปหมดจังหวัดนี้ภาคอีสานไปเห็นทุกจังหวัดภาคกลางก็เหมือนกันแต่ภาคใต้ไม่ค่อยครบ ยกให้ก็ได้ บันไกลแล้วก็ธุระเกี่ยวข้องมีอย่างไรต่ออะไรที่เราจะต้องไปเกี่ยวข้องมีอะไรแล้วก็แค่มันก็ไปตามนั้นแหละ เป็นไงล่ะฟัง เทศหลวงตาวันนี้เป็นยังไงฟังแล้ว
ฟังแล้วเป็นไง
เผื่อว่าแล้วพูดแต่ว่าให้ฟังอ่ะ แต่เริ่มหนาวแล้ว เมื่อวานกับวันนี้ เริ่มหนาวแล้ว รู้สึกว่า หนาวแล้ว เอ๊ะประหลอดลงเท่าไหร่แล้วเมื่อเช้าดูประหลอดลงเท่าไหร่แล้ว คือมันมีประหลอดวัด เราดูประหลอดปั๊บเช้าวันนี้ลงเท่านั้นเท่านั้นเท่านั้น ในวันนี้ตั้งแต่สร้างวัดมาและมีประหลอดมาเราดู เวลาหนาวว่างๆลงถึงจุดห้าบดขีด เกือบถึงศูนย์ มี ปี516ต้นไม้ที่ปลูกไว้เล็กๆตายหมดเลยนะ ปี06ลงว่าถึงจุดห้าเดียวตอนนั้นก็ลงแค่ ถึง4ถึง3แล้วก็หยุดขึ้นนะ วันนั้นฟ้าลงถึงจุดห้า หนาวขนาดนั้นคือมันหนาวช้าๆค่อยๆหนาวลงเรื่อยๆหนาวไปประจำทุกวันทุกวันต้นไม้เล็กๆก็รอดที่ปลูกไว้แล้วตายละตาย ความหนาวไม่ใช่เล่นนะ นี่เราให้พรแล้วนะ
ให้แล้วเจ้าค่ะ
ถ้าเราให้พร แล้วเราให้พรเราอยู่ทำไมไปพากันกลับ ถ้าให้พรเราอยู่ทำไมไปพากันกลับเขาว่ากันสิจะให้ว่าไงอีก
ยังอยากชมบารมีหลวงปู่นานๆค่ะ
ไหนว่าไง
อยากชมบารมีหลวงปู่นานๆค่ะ
โอ้ยเรายังไม่มีเชือกมีข้าวมัดขาไว้พอบ้านไปสารอย่าโดดไปมันจะว่าอย่างนี้ โดดนี่อันนี้เชือกขาดขาขาดไป ฮะแล้วมาหลอกหลวงตาไม่เชื่อ เข้าใจไหมล่ะ
พอดีเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาดูทีวีค่ะแล้วก็ภาวนาว่า
โอ้ภาวนามาโทษพอภาวนามาดูว่าคิด
ทำยังไงถึงจะมีโอกาส ทำยังไงถึงจะมีโอกาสมากราบ
เลยคิดบทในแฟนมาก็ไม่รู้นะเราไม่เชื่อ เราไม่เชื่อ ทางนี้ก็เก่ง
แล้วก็ได้มา
ต้องเรียนวิชาสิ ถ้าทางหนึ่งเก่งทางหนึ่งทางนี้ต้องเรียนวิชาทางนั้นมาปุ๊บว่าไปไหนมา ทางนี้ก็ต้องตอบว่าไปฟังเทศมาไหมแก้กันแล้วฟังเทศวันไหนไม่บอกเดี๋ยวเข้าใจเราเป็นกบเฝ้าบ้านเขาจะไปฟังเทศบทมันว่ามันแก้กัน เข้าใจ เอาละทีนะพอแล้วนะพอจะพอ ให้ปล่อยเรียบร้อยแล้วพากันไปเป็นสุขเป็นสุขตัวร่างกันนะ
ไปแล้วเจ้าค่ะ
ว่าก็มีเล่นบ้างจริงบ้างอะไร อย่างนั้นแหละเอา เอาไป เห็นแล้วก็ไม่มีอะไร
ไม่ได้บอกแต่เป็นใจจะบอกออกไม่ได้ไง